ได้ครับได้
นะ
อ๋อเมื่อกี้เดี๋ยวอาจารย์เรื่องของผมถามนิดหนึ่ง5 นาทีพออาจารย์
เรื่องอะไร
เมื่อกี้ผมเอาไปไว้ไหนได้บ้าง เรื่อง เบิร์กลีย์นิดเดียวอาจารย์บิชอปเขาเป็นบาทหลวง นิดเดียวอาจารย์ เพราะว่าเดี๋ยวผมพูดถึงปัญหาศีลธรรม
เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ในยุคใหม่กับ หลังยุคใหม่ postmodern
เข้ามา
เด็ก เด็กเขาตรงเนี้ยสำคัญแต่ป่ะอาจารย์
เอา ว่าไปว่าไป
คือ เบิร์กลีย์นี่เขาเป็นบิชอปเขาเป็นบาทหลวง
รู้จักรู้จักรู้จัก
เขาเป็นเจ้าของทฤษฎ
เป็นนักคิดชาวคริสเตียน
ี immaterialism
โอเค
คือเป็นแบบ เป็นที่เขาบอกว่า ทุกสิ่ง perceive ทุกสิ่งทุกอย่างมีอยู่เพราะว่ามันมีผู้แค่มีผู้รับรู้ อาจารย์นึกออกไหมคือ
To be is to be perceived
นะครับ to be is ใช่ครับ to be is to be perceived
โอเคโอเคแล้วลงมา ลงมา แกเป็นไอ้
อาจารย์คิดว่ามุมมอง
โอ้เดี๋ยวผมอธิบายทำไมเด็กไม่เข้าใจใช่ไหม
มุมมองเนี้ย ครับมุมมองเนี้ยมันเป็นมุมมองที่เขาคิดขึ้นมาเองโดยเขาได้รับอิทธิพลจาก
อย่า
ความเชื่อเรื่องพระเจ้า
เข้าใจ คือ
หรือว่าเขาอิทธิพลจากนักปรัชญาคนไหน
เดี๋ยว ไม่มีใครหรอกฮะ
ครับ
ที่จะบอกว่า ตามความเป็นจริงนะใครจะอิทธิพลจากใคร
ครับ อ่า
มันไม่เหมือนการแทงลูกบิลเลียดเราต้องอธิบายให้เด็กเวลาพูดถึงอิทธิพลนะที่คนหนึ่งได้รับนะว่ารับจากไหนหรือใครเป็นผู้มีอิทธิพลต่อใครนะ
ครับ ครับ
มันพูดลำบากนะเพราะมันไม่เหมือนกับ เวลาเราพูดว่าลูกบิลเลียดลูกนี้เนี่ยมันเคลื่อนที่ได้เพราะมันถูกเพราะลูกบิลเลียดลูกไหนไปถูกไอ้นี่พูดได้ง่ายถ้าเทียบกับการแทงบิลเลียดเด็กคงรู้จักใช่ไหม
ครับ ก็จะเดวิดฮูมเขาชอบแทงเมเลียนนะครับจำฮูมได้ไหม
แบบต้องให้เด็กเข้าใจเรื่องนี้ก่อนว่าอิทธิพลมันเป็นพูดง่ายๆแต่ว่าในจริงๆแล้วมันยาก
skeptic อะ <laughs> ครับ อ่าครับ ครับ
ใช่ไหมตอนนี้ ในที่ ตอนนี้โดยทั่วไปแล้วเราบอกโดยทั่วไปแล้วเนี่ยความคิดของคนเราคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะ มันเป็นของเจ้าของเมื่อมันอยู่ในสมอง ใช่ไหม
ครับ
แต่เมื่อมันพูดออกมาแล้วเมื่อมันเขียนออกมาแล้วให้คนอื่นรู้แล้วเนี่ยมันไม่เป็นของคนนั้นอีกต่อไป
อืม
นะมันก็มีคนอื่นนำไปคิดต่อไปพัฒนาไปใช้อะไรต่างๆไม่เข้าใจไหม
ครับ
ผมพยายามจะให้อธิบายเด็กฟังว่าความคิดเนี่ยความอ่านเนี่ยไม่ใช่เป็นของใคร โดยธรรมชาติไม่เป็นของใครแต่มันอาจจะเริ่มต้น นะ จากคนหนึ่งคนใดไหม แล้วมีคนอื่นนะรับไปหรือพัฒนาไปต่อไปจนทั้งเกิดความคิดนี้ขึ้นมาก็จะเข้าใจไหม
อืม ครับ อืมครับใช่
ไอ้นี่สำคัญมากเวลาเรียนปรัชญา
ครับ
นะตอนนี้ในกรณีของเบิร์กเลย์เนี่ยนะ เราก็บอกว่า เรา กรณีของเบิร์กเลย์เนี่ยนะเราก็บอกว่าที่เขาสอนบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะมีอยู่ได้นะเพราะมีมนุษย์ นะ
ครับ
เป็นคนที่รับรู้ได้เป็นคนที่บอกได้ว่ามีอยู่
ครับ
เนี่ยเช่นคล้ายๆบ้านอย่างเงี้ยมันมีอยู่เพราะว่าผมมองเห็นบ้านนะ ผมมองเห็นบ้าน จิตผม conscious สำนึกว่ามีบ้านอยู่ นะ
อืมครับ
ทั้งที่ตัวผมอาจจะไม่อยู่เช่น
ครับ
พระนอมนั่งอยู่ตอนเนี้ย ปัญหาที่ถามที่เบิร์กเล่ลูกศิษย์ก็ถามเบิร์กเล่คือว่าโอเค ผมนั่งอยู่ตรงนี้ กับอาจารย์นะ บ้านผมที่ผมออกมาเนี่ยมีอยู่หรือเปล่า นะเพราะว่ายูพูดบอกว่า
ครับ
ทุกอย่างจะมีอยู่ได้ต้องมีคนมองเห็นต้องมีคนรับรู้
อ่าต้อง
รับรู้อาจจะได้ยินเรื่องอะไรก็แล้วแต่
มี perceiver ครับมี perceiver
รับรู้ทางอายตนะพูดง่ายๆนะตอนนี้
ครับ
เบิร์กเล่ก็ตอบอย่างนี้ตอนนี้ศาสนาเข้ามาแล้ว
ครับ
แกบอกว่าถึงแม้ว่านะ เราจะไม่อยู่ในบ้าน แต่เราก็รู้ว่าบ้านมีอยู่เพราะว่าคนที่ perceive บ้านก็คือ God
อ่าใช่
the mind
อ่าครับ
ตัว M ตัวใหญ่ นะ
อืม
ดังนั้นอย่าพูดเรื่องอิทธิพลดีว่าอย่าพูดแต่เพียงว่าเขาเอาความเชื่อ
คือตัวถ้าเบิร์กลีย์เป็นบิชอปถูกไหมครับอาจารย์
ก็เป็นบิชอป
เป็นบิชอปเลย
แต่อย่าคนที่เป็นบิชอปไม่จำเป็นต้องเป็นคริสเตียนที่ดีก็มีเยอะแยะ
อ๋อครับ
บางที ไม่เชื่อเรื่องคริสเตียนก็มีตนเป็นโดยตำแหน่ง
อืมครับอืม
ก็อย่างนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่เป็นพระเนี่ย ไม่สนใจเรื่องคริสต์แต่ทำการทดลองเรื่องถั่วเกี่ยวกับ genetic เข้าใจไหม
อ่าครับ
ใช่ไหมแต่ตอนนั้นเราพูดอย่างนี้จะบอกว่าในกรณีของเขาเนี่ยปัญหาของเขาก็คือว่าการที่เขาเชื่อ
อืม
ว่าการที่เขาสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะมีอยู่ได้นะ ต้องมีมนุษย์ รับรู้ ไม่หมายถึงสัตว์ต้องมี
อืม
human mind
อืมครับ
มนุษย์รับรู้ เช่น โรงเรียนนี้มีอยู่ได้นะเพราะว่าเรารับรู้ว่ามีอยู่ได้เรารับรู้โดยผ่านอายตนะ
ครับ
เช่นมองเห็น มีอยู่
อืมครับ
ใช่ไหม แล้วถึงแม้ว่าเราจะออกจากโรงเรียนนี้ไปแล้วเนี่ยแต่เรารับรู้ว่ามีอยู่เพราะว่ามีคนพูดถึงมีภาพถ่ายต่างๆมันต้องมีมนุษย์เป็นผู้รู้
อืมครับ
โอเคนั้นเราเข้าใจไหมแต่นี้ปัญหา
ครับ
ของที่เบิร์กลีย์พยายามที่เกิดขึ้นก็คือว่า ในระหว่างที่เราไม่อยู่เนี่ยนะไม่มีมนุษย์รับรู้อย่างโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นมานะมันเกิดขึ้นมาทั้งที่ยังไม่มีมนุษย์อย่างเงี้ย
อืม
มันจะ
อืม
มีอยู่ได้อย่างไรใช่ไหม
ครับ
อันนี้สิ่งที่ลูกศิษย์เขาถามอ่ะตอนนี้เบิร์กลีย์มันก็ตอบลำบากเข้าใจไหม
ครับ
ก็เอาความเชื่อศาสนาเข้ามาตอบมา
ครับ
บอกว่า God เป็นคน perceive by God
อืม
ตอนนี้ถ้าในจิตวิทยาของเรานะ เราก็ตอบว่าถึงแม้ ไม่มี ใครมองเห็นใครอยู่เนี่ยแต่โลกมันก็มี อยู่ได้เพราะมี ประจักษ์พยานต่างๆยืนยัน ให้เห็นว่ามีอยู่ได้ แต่มันก็ต้องรับรู้อยู่ดี
อืม ครับ
ใช่ไหมเบอร์เล่ก็โดยมากเบอร์เล่ก็เลยใช้บอกเพราะว่า God perceived by God
อืมครับ
God เป็นเขาเรียกว่า God เป็น universal mind เป็นจิตสากล
อืม ครับ
ที่ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลย
อืมครับที่ผมเจาะเรื่องนี้เพราะว่า
ทำไม
เพราะว่าหนังเรื่อง The Matrix เนี่ยอาจารย์
ทำไม
The Matrix Film เนี่ย
ทำไม
มันถูกอัด มันถูกได้รับอิทธิพลปรัชญาเบิร์กเลย์แล้วเอาไปสร้างหนังอาจารย์ยังอาจจะไม่รู้อาจารย์เคยได้ดูหนังมันเก่าแล้วแต่ทุกวันมันมีเวอร์ชั่นใหม่
ผม ไอ้นี่เวอร์ชันใหม่หรือเวอร์ชันเก่า
คือ Matrix ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าแต่ว่ามันแสดงให้เห็นว่า
ไม่
โลก Matrix เนี่ยเป็นโลกที่ไม่มี object อยู่จริงๆเลย เป็นโลกที่จิต มนุษย์สร้างขึ้นมาทั้งหมดเลย อาจารย์หมายถึงว่าสิ่งทุกอย่างมันมีอยู่ในลักษณะของการเป็น immaterialism หมดเลยเป็น immaterial ก็หมายถึงว่ามันไม่ได้มีอยู่แบบอยู่จริงๆที่มันมีอยู่เพราะว่าจิตมนุษย์ไปรับรู้และสร้างมันขึ้นมา
แต่ผมมองดูผมดูตั้ง3 หนเนี่ยตอนที่มันฉายพอสอนเด็กที่วิทยาลัยให้เด็กดูด้วย
เพราะว่าบางบทความมันวิเคราะห์ผ่านทฤษฎีของเบิร์กเลย์เลย
โอเคโอเค
เพราะว่ามันไม่มีทฤษฎีอื่นที่จะรองรับหนังเรื่องนี้ได้เท่าทฤษฎีนี้แล้ว
มา ถ้าเราวิเคราะห์ในแง่ของพุทธศาสนานะ The Matrix เนี่ย เป็นโลกที่ จิตปรุงแต่งสร้างขึ้นมาล้วนๆเลย
ครับ
ใช่ไหมทีนี้ไอ้จิตปรุงแต่งเนี่ย ในหนังเนี่ยเขาทำไอ้ตัวจิตเนี่ยไอ้มายนะไอ้ตัวจิตที่มันปรุงแต่งสร้างโลกให้ขึ้นมานะ
ครับ อ่าครับ อ่าครับ
มันไม่ได้สร้างเฉยๆนะมันสร้างแล้วจะบังคับให้เราอยู่ในโลกนี้ด้วย
อืมครับ
ไอ้นี่คือทำได้ของจิตนะจิตมนุษย์นะตอนนี้ในหนังเนี่ยมันเป็นหนังอย่าลืมให้ตื่นเต้นขึ้นนะเขาก็
อ่าครับ
symbolize personalize ไอ้จิตเนี่ยเป็นตัวคนเป็นอะไรที่ต้องการจะ control
อืม
ต้องการจะ control มนุษย์นะ
ครับ ครับ
ให้ อยู่ในขอบเขตที่เขาต้องการขอบเขต เข้าใจไหมตอนนี้พระเอกเนี่ย
อ่าครับ
มันก็อยู่ในนี้มาโดยตลอด แบบเพโตที่แกพูดว่า
ไม่แต่เขาถูกเลือกให้กินยา2 เม็ดนะอาจารย์
ฮะ
และไอยาเม็ดที่เขา
แต่มันมียาของความจริงไงล่ะ
เขาและไอเม็ดที่เขากินมันไปอยู่ในโลกของแมทริกไงไอที่เขาเลือกนะฮะ
ใช่ใช่แต่ ยาที่ถ้ากินแล้วมันจะรู้ความจริงไงล่ะ
อ่าครับ
ใช่ไหม ยาก็คือว่าถ้ารู้จักคิด ใช่ไหม
อ่าครับ
รู้จักคิดวิเคราะห์แล้วเนี่ยจะเห็นว่าโลกที่เราอยู่เนี่ยไม่ใช่เป็นโลกที่แท้จริง
อ่าครับ
มันมีโลกที่แท้จริงอยู่ข้างนอกแบบถ้ำของเพลโต
อ่าครับ
ไอ้ทีมันซ้ำไปซ้ำมาแต่คนละเวอร์ชันก็ใช่ไหม
อ่าครับ
ใช่ไหมตอนนี้พระเอกเนี่ย มันอยู่ในโลกในโลกที่เขาเป็นนักโทษเนี่ยจนกระทั่งทนไม่ไหวอ่ะมันก็อยากจะรู้ว่าโลกอีกโลกหนึ่งเป็นยังไงอ่ะก็กินยาเข้าไป
อ่า ครับ
ใช่ไหมแล้วก็คือว่าก็พยายามสลัดตัวให้หลุดจากอำนาจของจิตนะ ออกจากโลกเขาเรียกว่าโลก ถ้าเราเรียกภาษาใหม่เขาเรียกว่าโลกที่ virtual world อะโลกที่เสมือนจริงนะ
อ่า ครับ
ไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง อันนี้ในปรัชญาของพุทธนะแต่ว่าการออกไปสู่โลกความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่าย
ครับ
มันเพราะว่ามีตาข่ายต้องผ่านไอ้ the web of thought of อะไรต่างๆที่จิตมันสร้างขึ้นมาไว้กักเยอะแยะหมดเลย
อ่าครับ
ก็ต้องต่อสู้เลยจนกระทั่งหลุดออกมาได้
ครับ
นะแต่ถึงหลุดออกมาได้แล้วนะหลุดออกมาได้แล้วเนี่ยเนื่องจากมันอยู่มานานเนี่ย บางทีมันจะมีสายใยที่จะดึงกลับไปได้
อืมครับ
ไอ้นี่คือการ มองในกรอบของ
ครับก็ที่ผมบอกเด็กว่าใน virtual world ที่อาจารย์พูดนี่ก็คือ metaverse ทีนี้ผมก็ถามเด็กต่อว่าเราคิดว่ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเขาต้องการแค่ invest ลงทุนเพื่อโลกนี้หรือว่าเขาเชื่อจริงๆว่าโลกนี้ไม่อยู่ อันนี้ผมตั้งคำถามถึงเขาว่า เราลองจะวิจารณ์ไหมว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กแค่ต้องการที่จะลงทุนเพื่อมีกำไรจากการสร้างโลกนี้ หรือเขาเชื่อจริงๆว่าโลกนี้มีอยู่ อันนี้หมายถึงว่าผมผูก
ใครเชื่อจริงๆ
หมายถึงมาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาจะทำเมตาเวิร์สอย่างเงี้ย Meta ของ Facebook อย่างเงี้ย เราก็ถามเด็กให้สืบต่อความคิดไปว่า แล้วคิดว่าเขาแค่ลงทุนเพื่อที่จะได้ผลตอบแทนบริษัท หรือเขาเชื่อจริงๆว่าโลกนี้ไม่อยู่หรือเป็นทั้งสองอย่างนี้ผมไม่รู้นะ อันที่สองผมถามว่า แล้วคิดว่า ปัญหาศีลธรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้นในโลกนี้สมมติถ้าอีก 4-5 ปีข้างหน้าเป็นโลกแบบเนี้ย ไอ้ตัวนี้มันก็เกิดว่ามันมีปัญหาทางศีลธรรมบางอย่างเกิดขึ้นไง นะครับผมก็จุดประกายทิ้งไว้แค่นี้
ว่าโอเค
แต่คือไล่มาจากเบิร์กเลย์อาจารย์หมายถึงว่า ถ้า คือคนกลุ่มหนึ่งเขาเชื่อว่าโลกอันนี้มันโลกจริง แต่ว่าเขาก็ต้องมี concept ของการที่มองว่าอะไรจริงไม่จริงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ ไอ้สิ่งที่เป็นโลกจริงแบบ actual objective จริงๆอาจารย์ เขาเชื่อว่าโลกที่จริงคือโลกที่เราสร้างมันขึ้นมา แล้วจิตมันสร้างขึ้นมา แล้วมันก็ไปปรากฏอยู่ใน Metaverse อย่างเงี้ยอาจารย์
เปล่าเปล่าคือปัญหาใหญ่ๆก็คือว่า เราพูดกันง่ายว่าโลกที่เป็น objective แต่ว่า who know
ครับ
เพราะวันอยู่เป็นคนพูดโลกก็ไม่เป็น objective แล้ว
อืม
พอเข้าใจไหมล่ะไอ้นี่คือปัญหาใหญ่
ครับ ครับ
นะดังนั้นอย่าไปการเถียงกันว่าไอ้ virtual world นะมันเป็นโลกเสมือนไอ้สิ่งที่มาร์คสร้างขึ้นมานะมันเป็นโลกเสมือนจริงหรือโลกจริงๆใครรู้
อืมครับ
ไม่มีใครรู้ใครตัดสินได้
ครับ
เพราะว่าถ้าเราบอกว่ามันเป็นโลกเสมือนสิ่งไม่ได้จริงเพราะว่าไม่ตรงกับสิ่งที่เรามองเห็นอะไรนะ
อ่าใช่ครับ
เราแน่ใจว่าสิ่งที่เรามองเห็นนั่นนะเป็นโลกที่แท้จริงซึ่งพระเจ้า skeptical
อืมครับ
ใช่ไหมเราแน่ใจเลยว่าสิ่งที่เรารับรู้โดยผ่านอายตนะ
ครับ
ทั้งหกเนี่ยมันเป็นความจริงพระเจ้าบอกไม่ใช่
อืมครับ
มันเป็นความจริงสมมุติ
ครับนี่ไงอาจารย์ใน Religious Concept ผมบอกเด็กว่าเนี่ย โลกเนี้ยศาสนาฮินดูเขาบอกมันเป็นมายานะ ถ้ามันเป็นมายา <laughs> มันเป็น illusion มันเป็น illusion world นะถ้าในแง่หนึ่งโลกเนี้ยมันไม่จริงฮินดูไอ้โลกที่เราอยู่ในกายภาพเนี่ย physical คล้ายๆเพโตรพูดเลยว่าไอ้โลกนี้มันไม่จริงนะ ทีนี้ที่อาจารย์บอกแล้วใครรู้ว่าโลกไหนจริงถูกไหมครับแต่อย่างน้อยเราให้เขารู้ว่าเฮ้ยจริงๆเวลาที่จะบอกว่าอะไรจริงไม่จริงมันกลายเป็นเรื่องของแต่ละ concept แต่ละไอเดียแต่ละทฤษฎีอาจารย์ว่าผมถูกไหม
แต่ต้องระวัง
ศาสนาพุทธบอกโลกนี้เป็นโลกสมมุตินะอาจารย์
ต้องระวังไอ้เรื่องมายาอีกอย่างต้องระวังเพราะว่า
ครับ
การที่ ศาสนาฮินดูบอกว่าโลกเป็นมายานะ โลกเป็นมายาแกหมายถึงโลกที่เรามองเห็น
อืม
ที่เราอย่างรู้อายตนะเข้าใจไหม
ครับ
นะมัน
ที่เราปรุงแต่งไหมอาจารย์ที่เรามีที่เนี่ย
มายาในแง่ที่ว่าเป็นโลกที่ไม่มีอยู่จริงแต่จิตมันสร้างขึ้นมา
อืม นะครับโลกแบบนี้แหละ concept แบบนี้
ไอ้นี่ก็ตรงกับพุทธไอ้นี่ไม่มีปัญหาหรอกแต่แกไม่หมายว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมายาไม่ใช่
ตรงคล้ายๆกัน อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ไม่ใช่ทุกอย่างทุกอย่างในโลกเป็นมายาหมดนะ
คือก็ยอมรับว่ามี object มีวัตถุต่างๆ
คือมัน
ครับ
ถ้าเทียบอย่างนี้เข้าใจได้ง่าย แบบที่ท่านพุทธทาสท่านใช้คำว่า เปลือก กับพีกับแก่นนะ
อ่าครับ
ไอ้สิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยนะมันเป็นกระพี้ของไม้เปลือกของไม้มันห่อหุ้มสิ่งที่
ครับ อืม
แก่นของไม้อยู่โลกที่เราอยู่เนี่ยสิ่งที่เรารับรู้ ด้วยอายตนะเนี่ย
อืม
มัน ไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีจริงจิตเราปรุงแต่งสร้างขึ้นมา
อืม
อันนี้ไม่มีใครไอ้นี่ตรงข้ามกับเบิร์กเล่เข้าใจไหมเบิร์กเล่ชื่อว่านั่นคือความจริงใช่ไหมเข้าใจไหม
อืมครับ ครับ อโปเล่เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องการปรุงแต่งไงเขาพูดถึงเรื่องการ perceive อย่างเดียวเลย
ไม่ เบิร์กเลย์ก็พูดเรื่อง perceive perceive ก็คือจิตเข้าไปปรุงแต่ง
อ๋อครับ
นะอยู่จะ perceive ไงในตาเห็นเฉยๆเฉยถ้าจิตไม่เข้าไปเกี่ยวข้องจะรู้ว่ามันคืออะไรจะรู้ว่าอะไรคืออะไรไหม
อืม ครับ
เราต้องเข้าใจการรับรู้ของแกไม่ใช่อยู่ๆก็ conscious ตามองเห็นเฉยๆไม่ใช่
อืม
ตามองเห็นแล้วบอกว่านี่คือบ้านนี่คืออะไรด้วย
อืมครับ
อย่างพระเจ้าใช้คำว่า conscious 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 ในวิญญาณน่ะ
ครับ
วิญญาณมันไม่ใช่รับรู้แต่มันรู้ด้วยว่าคืออะไร
อืม
ก็คือจิตเข้าไปเกี่ยวข้องก็จะมา
คือผมว่าปัญหาเบิร์กเลย์มันมาจากล็อกกับไอ้นั่นมากกว่าแม่อาจารย์ที่พยายาม ที่ล็อกเขาเชื่อว่าเราไม่มีวันเห็นโลกจริงๆได้ คือล็อกเขาก็ยอมรับว่า object มันมีอยู่แล้วตาเราไปเห็นแต่สิ่งที่เห็นมันเป็นแค่ภาพแทนใช่ไหมอาจารย์ ที่ผมว่าเบิร์กเลย์เข้ามาเพื่อแก้ปัญหาล็อก
ไม่ใช่แก้ปัญ
สุดท้ายก็ไม่มีดีกว่า
อย่าแก้ปัญหาหรอกอย่าไปพูดอย่างนั้น
เหมือนตอนที่ผมเรียนเหมือนเขาพูดอย่างนี้ในคลาสมัน
อย่า
discuss กันอย่างนี้
พูดอย่างนั้น คือล็อกเขาคือพูดง่ายๆเขามองดูโลก ด้วยแนวความคิดหนึ่ง
อ่า อ่าครับ
แต่นี้ เบิร์กเล่เนี่ยมองดูโลกด้วยอีกความคิดหนึ่ง
ครับ
อย่าคิดว่าแก้ปัญหาของล็อก เขาไม่มาเถียงกันไม่ใช่จะแก้ปัญหานะแต่ว่าเพราะว่าแกเห็นว่าการมองดูโลกแบบล็อกนะ
อืม
มันจะทำให้ คนเนี่ย ไม่รู้ความเป็นจริงของโลกเข้าใจไหมล่ะ
อืมครับใช่ครับ
ดังนั้นแกเลยเสนอว่าแกก็มองโลกอีกแง่หนึ่งคือโลกที่เราอยู่พูดตรงๆนะมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะมีทั้งสิ่งที่เรามองเห็นกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมแต่นี้สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเราจะบอกว่าไม่มีอยู่ก็พูดไม่ได้
ครับ เพราะพระเจ้า perceive ไว้ให้เขาในแง่ของเขาไง
แต่ล็อกนะ มันไปเน้น บอกว่าไอ้สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยไอ้นั่นน่ะคือสิ่งที่แท้จริง
อ่า
เข้าใจไหมสิ่งที่มองเห็นน่ะก็คือสิ่งที่มันไปปิดบังสิ่งที่แท้จริงไว้โอเค
อ่าครับ
แต่นี่เบิร์กเล่ก็เห็นว่าสำหรับคนธรรมดาสามัญ นะ
ครับ
การเชื่อแบบล็อกนี่ทำให้มีชีวิตอยู่ได้ยาก เข้าใจไหม
อ๋ออ่าครับ
ดังนั้นแก ก็เลยมีแกก็มีความคิดอีกความคิดหนึ่งว่าที่จริงแล้วนะสิ่งที่ มองเห็นสำหรับคนทำชีวิตจริงๆนะก็คือความจริง
อ่าครับ
การมองเห็นก็คือการรับรู้
อ่าครับ
อย่าไม่ได้แก้ปัญหาผมว่าสอนผิดบอกว่าแก้ปัญหาไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้ solve problem ล็อกไม่แกไม่มี
อืม
problem อะไรล็อกเพียงแต่เสนอมองในแง่นี้แกก็ไม่ผิด
อืม อืมครับ
เข้าใจไหมเพราะความจริงคืออะไรนั้นมีใครตอบได้ถ้าเราเทียบกับคนแบบพระพุทธเจ้าบอกว่าคนตาบอดจับช้างอ่ะ
อืม
มันมีหลายแง่
คือคล้ายๆตอนที่เขาเถียงกันเขามองว่า คือล็อกยอมว่ามันมีวัตถุจริงๆแต่ไม่มีทางจะเห็นมันจริงๆได้ทีนี้คล้ายๆเบิร์กเลย์มองว่าเฮ้ยในเมื่อ ถ้าจะไปพูดว่ามันมีอยู่จริงแล้วมองเห็นไม่ได้ก็คือเอามันไม่มีซะเลยมันก็เลยกลายเป็น immaterialism ถูกไหมอาจารย์ ก็คือมันไม่ใช่ dualism อะมันคือยอมรับว่าเรามีผู้รับรู้แล้วก็มีสิ่งที่ถูกรับรู้ มี object กับ subject ล็อกแต่ว่าล็อกมองว่าถึงแม้ว่าจะมี object มีแก้วน้ำอยู่แต่เราทุกครั้งที่เรามองแก้วน้ำเราเห็นภาพแทนของแก้วน้ำแทนที่เราจะเห็นแก้วน้ำจริงๆถูกไหมอาจารย์ผมเข้าใจถูกไหมอันนี้คือล็อก
คืออย่าเรียกว่าแก้วน้ำจริงๆดีกว่าอย่างเงี้ย
อ่า
ทุกครั้งที่เรามองดูแก้วน้ำนะ
ครับ
เราเห็นแต่สิ่งที่เรียกว่าเป็นแก้วน้ำเราไม่เห็นสิ่งที่ประกอบเป็นแก้วน้ำ
อ่าครับ อ่าครับ
มันกลับไป เพลโตอีกละ
อ่าครับ
กลับไปค้านทุกอย่างหมดเลยมันซ้ำไปซ้ำมาภาษาตะวันตกนะ
แต่พูดคนละภาษาแค่นั้นพูดอธิบายใหม่
นะ แล้วกลับไปพุทธศาสนาด้วยเห็นไหม
อ่าครับ
นี่ไงพระเจ้าบอกว่าสิ่งที่เรียกว่าแก้วน้ำเนี่ยนะ นี่แก้วน้ำเนี่ย มันประกอบด้วยสิ่งที่ไม่ใช่แก้วน้ำ
ครับ
เข้าใจไหม
ประกอบองค์ประกอบต่างๆอะตอมอะไรต่าง
อ๋อจะคล้ายๆดอกกุหลาบเนี่ยประกอบด้วย
กลับไปทาเลสด้วยเลยมั้ยอาจารย์พวก
ป่ามันซ้ำไปซ้ำมาพระนอมเพียงแต่ว่า
อะตอมอ่าใช่
ใช้ศัพท์คนละศัพท์นะ
ครับ
อย่างพระเจ้าท่านบอกเลยว่าเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าแก้วน้ำเนี่ยที่แท้จริงไอ้นี่คือความเป็นจริงอย่างหนึ่ง
ครับ
แก้วน้ำใช่ความเป็นจริงเพราะมันมีอยู่
อืม
แล้วจับได้เอามาใช้ได้นี่จะบอกว่าไม่จริงก็ไม่ได้มันจริงแต่เป็นความจริงขั้นระดับหนึ่งเท่านั้นเองใช่ไหม
อ่า ครับ ทีนี้ล็อกก็ไปอธิบายว่ามี primary quality
ไอ้นั่นเอาไอ้นั่นเอากันใหญ่อะ
แล้วก็มี secondary ใช่ไหมอาจารย์ คือต้องมีแก่นมันก่อนไง แต่มันเป็นทฤษฎีจิตวิทยาตามมาตอนหลังเรื่องการรับ
ที่จริงว่าเรื่องสั้นๆก็คือเท่านี้
ครับ
แก้วน้ำประกอบด้วย non แก้วน้ำ factor ใช่ไหม
อืมครับ
แบบร่างกายเราที่พระเจ้าท่านวิเคราะห์นะประกอบด้วยธาตุสี่อ่ะซึ่งไม่ใช่เป็นร่างกายอ่ะเข้าใจไหม
ครับ แต่ถ้าส่วนตัวอาจารย์เห็นด้วยกับเบิร์กเลย์ที่อธิบาย โลกแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์